ค่ะ ตรงนี้เราวนมาจนถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ ของแถวที่6จะจบงานที่สับปะรดลูกสุดท้ายครึ่งลูกเนี่ยนะคะ โซ่7มา X ที่ห่วงแรกนะคะ แล้วก็โซ่3ถัก X ค่ะ ห่วงที่2ห่วงที่3ก็จะมาจบตรงปมตรงนี้พอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ต่องานแถวที่7เลยนะคะ เราจะถักวนกลับมา สับปะรดลูกสุดท้ายเหลือ3ห่วงแบบนี้นะคะ ก็ขึ้นโซ่3ค่ะแถวที่7แล้วก็พลิกงานกลับ เสร็จแล้วก็ X ลงในห่วง โซ่3แล้วไปห่วงที่2นะคะ โซ่3แล้วก็ห่วงที่3ค่ะ ตอนขึ้นต้นงานเป็นแบบนี้นะคะ ได้3ห่วงนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่7ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักนะคะ โซ่7เสร็จแล้วก็ X ที่ห่วงสับปะรด ต่อไปก็โซ่3ถัก X ค่ะ 2ห่วงแล้วนะคะ ไปที่ห่วงที่3 4 5ค่ะ ได้5ห่วง เสร็จแล้วก็โซ่7ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลัก ลูกที่1กับลูกที่2นะคะ สับปะรดลูกแรกจะขึ้นเป็นแบบครึ่งลูกนะคะ พอลูกที่2ก็เต็มลาย ก็จะเหลือ5ห่วงค่ะ ไปต่อที่ลูกที่3นะคะ โซ่7ค่ะ ถัก X ค่ะ ต่อไปก็ขึ้นห่วงสับปะรดนะคะ ก็จะมี5ห่วง โซ่3แล้วก็ห่วงแรก โซ่3ห่วงที่2โซ่3ห่วงที่3ห่วงที่4ห่วงที่5ต่อไปก็โซ่7นะคะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มขึ้นหลัก ค่ะ ถักให้ดูแค่3ลายนะคะ แต่ว่าก็ช่วงลายก็จะวนซ้ำแบบเดียวกันค่ะ เต็มลูกไปเรื่อยๆ จนถึงมุมอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวจะไปจบงานที่สับปะรดครึ่งลูกซีกโน้นนะคะ แล้วก็ขึ้นแถวที่8ในคลิปถัดไปค่ะ คลิปนี้ก็ถักวนไปจนรอบงานเลย ค่ะ เดี๋ยวมาขึ้นแถวที่8ในคลิปถัดไปนะคะ